ความเดิมตอนที่แล้วซูกัสถูกย่อส่วนให้อยู่ในตัวงู ดูแสดงงู เจองูหลายพันมากมาย และเจองูที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอนาคอนดา มาดูกันว่าในคลิปนี้ซูกัสจะเจองูอะไรอีก
อันนี้นะคะคือเป็นห้องงูวิทยาศาสตร์นะคะ งูที่ตายแล้วหรือว่างูที่ป่วยนะคะ ก็จะมารักษาห้องนี้ แล้วก็ห้องนี้ก็จะดองไว้นะคุณพ่อดูสิเห็นงูเห่างูไหมพ่อจะดองไว้ให้เราดูนะคะพี่ๆอันนี้คือเจ้าของห้องนะคะ
ใช่เต็มดูดิ มีโครงกระดูกงูด้วยนะเฮ้ย
พี่เขาบอกเจ้าของห้องนะคะ
มีนก
วิทยากรบอกเจ้าของห้องคุณป้าไปดูเจ้าของห้องสิ
นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก ใช่กระดูกงูลูกกระดูกงูนี่เราดูงี้นี่ตรงนี้มีอะไรเนี่ยฮะ
กระดูกหนูกระดูกงูค่ะ
นี่เขาดองไว้เห็นปะเนี่ย นี่ มีก็ผ้า
อันนี้คือผ่าออกมานะคะ พี่ๆให้เราเห็นภายในของโครงสร้างของงูนะคะ ว่าเป็นยังไงนี่น่าเป็นงูเหลือมนะคุณพ่อน่าจะงูเหลือมนะ
ไม่ใช่งูจงอางหรืองูเห่านี่แหละ
อ๋อ
นี่เขาดองไว้เต็มเลยเนี่ย นี่เราไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นงูเห่า
งูไม่สบายค่ะคุณพ่องูไม่สบาย
เขาก็มารักษาไงลูกนี่งูเห่า นะดูดิงูเห่าด้วยนะ เต็มเลยนะงูเห่าเนี่ย โอ้เขาจับใส่ตู้ไว้เนี่ยเห็นป่ะ
อันนี้งูไม่สบายนะคุณพ่อก็จะมาแยกมารักษาไว้ที่นี่นะคะ
ใช่ น่าจะงูป่วยเขาก็เลยมากักไว้
ใช่เราต้องกักตัวไว้ก่อนนะคะเพื่อรักษาก่อน
นี่ครับงูเลื้อยงูเลื้อย
อันนี้งูค่ะคุณพ่อ
งูเลื้อย
อันนี้หมูค่ะไม่ได้งูหมูนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูที่โชว์งูนะคะพี่ๆ
ใช่แล้วก็ดูนะ
เราจะไปดูกันดีกว่า
ขอเชิญท่านผู้ชมรับชม
นี่นะคะเขาก็โชว์งูนะคุณพ่อ
การแสดงตามจุดนี้ได้เลยค่ะ
นั่นไงเข้ามาแล้วสองตัว
เรานั่งข้างหน้าเลยนะคุณพ่อ
นี่งูเห่านะ
ถ่ายรูปได้เลยนะคะ
งูเห่าของแท้นะคะพี่ไม่ใช่รูปปั้น
ใช่ ดูนะ มันแค่มองนิ่งนิ่ง ไม่กลัวเลย
งูที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือ
โอ้โห ของจริงทั้งหมดเลยนะไม่ใช่งูปลอมนะ
งูเห่า ของมันจะส่ง
เอ้า
โอ้ยตกใจนะคุณพ่อคุณแม่ตกใจนะ
ผลต่อระบบประสาท อยู่ตรงหน้านี้ในเที่ยวนี้นะคะ ถ่ายรูปได้นะคะ
เดี๋ยวก็ตื่นเต้นนะ
คุณพ่อหันมาทางนี้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสวัสดี
เดี๋ยวหมองูจะจูบงูหมอจูบแล้ว
<laughs> เอาสกัดจุ๊บไหมจุ๊บงูปะ
การจับงูเห่าด้วยมือเปล่าเนี่ยงูที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้
เอาปะ โอ้ย
คนละเส้นค่ะ
มาแล้ว ดูสกัดกลัวนะกอดแน่นเลย
คุณแม่เก่งคุณแม่นะคะที่กอดน้องสุกัส
อ้าวเหรอไม่กอดเลย ไม่กลัวไหมลูกกลัวไหมสกัดไม่กลัวนะมันไม่แค่สายยางนะลูกนะ นี่เขากำลังโชว์รีดพิษงู
เขากำลังโชว์รีดพิษงูนะคุณพ่อดูสิ นี่นะคะน้องสุกัสเห็นของที่ระลึกนะคะพี่ๆเราจะไปคาเฟ่กันแต่เราต้องแวะผ่านซื้อของก่อนนะคะเราไปดูกันดีกว่าเอาป้อยคุณพ่อ
เอาอะไรเอาอะไร
เอาอะไรชี้เลย
เร็วเร็วอุ้ยดูสิน้องครับ <laughs> มีงูปลอมด้วยเนี่ยดูสิโอ้โหเหมือนจริงมากเลยนะ
โอ้โห ชอบนะคะสุกัสไม่เอานี้หรอ
เอาอะไร
เอาไหน
จะเอาตัวไหนลูก
ตัวไหนอะ
เอาคอยาวเหรอลูก
เอามาทำไมไดโนเสาร์
<laughs> มาดูงูกับไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ที่บ้านนี่คือเต็มหมดแล้วคุณพ่อเอางูดีกว่าน้องสุกัสไม่เอาแล้วไดโนเสาร์อ่ะ
<laughs> เอางูดิลูก เขาจะเอาเสา
คุณพ่อนี่ดีกว่า
นี่เราสกัดดู งูเขียวน่ารักเลยเนี่ยเอาไหม เราจะเอาเสา
นี่คุณพ่อนะคะข้างในก็จะมีตุ๊กตางูนะคะ
ใช่เนี่ย
แล้วเริ่มมีกุญแจด้วยคุณพ่อ คล้ายๆกุญแจที่ห้อยของมีกระเป๋างูด้วยนะคะ
ใช่
แล้วมีเสื้อมีหมวกมีที่ลาก จากการที่เราช็อปกันนะคุณพ่อได้เยอะเลยคุณแม่บอกมาพี่พันงูนะคะแต่เอาไดโนเสาร์มาคุณพ่อดู นี่ได้ไดโนเสาร์
ไงนะเย่เย่เมื่อกี้ไง
เย่ยังไงเย่ก่อนเย่ก่อน
เย
แล้วก็ได้งูนะคุณพ่อ
่ นี่งูที่เราจะไปแกล้งช่อง
งู
HehaaTV นะ
แล้วก็มีตุ๊กตางูด้วยค่ะสีเขียว
ใช่ สองตัวเล็กตัวใหญ่
ค่ะแล้วก็จะแลกซื้อกระเป๋าด้วยคุณพ่อ
ว้าวกระเป๋าง
ไซส์ใหญ่ 99 บาท
ู
อันนี้คุณแม่ซื้อครบ500เพื่อการชั้นนี้เลยนะคะเพื่อแลกงานกระเป๋านะคะพี่
เพื่อกระเป๋าใช่ไหม เย่เย่ไหมเย่เย่ไหม
เย่ๆก่อนเย่ๆก่อน
ได้ของเล่นนะ
นี่พี่มาพี่พันธุ์งูนะคะแต่เอาไดโนเสาร์แม่งงนะคะอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ใช
คาเฟ่งูกันต่อนะคะ
่
นี่นะคะมาที่นี่ก็ต้องมาถ่ายรูปกับงูค่ะมันคือไฮไลท์แล้วคุณพ่อ
มาเลยมาตรงที่น้องสกัดจะกลัวไหม
งูหลามนะคะ โอเค
โอ้ดูส
เอาน้องสาวคนเดียวไหมคุณพ่อ
ิ โดนกินนะกลัวเปล่า เว้ย
ภาพไว้เฉย
เป็นไงเป็นไง
เอาไม่เฉยดีกว่าค่ะ
โอ้หนักไหมหนักไหม
ไม่มีมือลองตรงนี้สักนิดไหมครับ
ว้าวเป็นไงดูสิ
หันทางออกนะคะพี่หันทางออกหนูกลัว คุณแม่กลัวนะคะ
อันนี้เป็นงูเพศเมียนะ
ก็จะไปบีบสุกัสจะบีบลูก
เดี๋ยวไปครับ
จับได้ลูกจับได้จับได้นี่จับได้นี่พ่อจับยัง
ไม่เป็นไร
พี่หันไปทางดูทางพี่หนูกลัว
จับเลยฮะ พ่อยัง
อุ้มไว้
ว้า
นั่นแหละ
วดูสิโอ้โหไม่กลัวเลยอ่ะ ไม่กลัวเลยน้องสกัดไม่กลัวเลยนะ
คุณแม่กลัวแทนนะคะพี่ๆเหมือนเขาจะรัดน้องสุกัสสุกัสจะหยิกนะลูก
เป็นอะไรอ่ะเอาเลย
เมื่อกี้นะคะน้องซูกัสไม่ได้กลัวนะคะพี่ๆแต่คุณแม่กลัวแทนคุณแม่ขนลุกเลยคุณพ่อขนลุกมากเดี๋ยวคุณแม่ก็จะให้พี่ๆเขาไปกินขนมนะคะ
เป็นการช่วยให้
ทำบุญค่ะ
คลิปนะ
ตอนนี้นะคะคุณแม่จะพาน้องซูกัสนะคะจะเข้าไปคาเฟ่กันดีกว่าคาเฟ่จะมีงูหรือว่าจะมีเค้กอะไรให้น้องซูกัสกับคุณแม่ลองชิมมากนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกันดีกว่าค่ะ
ใช่ เข้ามาเลยดีกว่านี่ด้านในนี่เห็นไหมเขามีเค้กงูด้วยนี่ไปดูก่อนเร็วตู้นี้นี่ดูนะครับดูเค้กงู
นี่มีสีเขียวนะงูเขียวพ่อคุณเอาหางสีแดงนะคะเอาหางสีแดงอันนี้มีงูสีชมพูด้วยอ่ะ
พ่อนึกว่าจิเมโจได
เดี๋ยวเราลองสั่งมาชิมนะคุณพ่อ
น่ากินเลย
เนาะมาสวัสดีไหนคะ
โดนตูด
ตูด
ตูดงู
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เค้กงูนะคะเราจะกินเค้กงูกันดีกว่า
ดูสิน่ารักจังเลยลองกินที่น้องกัสว้าวกินหัวงูเขียวเลยเหรอ
อ่ะกินหัวงูเลยค่ะ
น้องกัสกินหัวงูเขียวเลยกินกิน
อ่ะน้องสุกัสอ่ะน้องสุกัสกิน
เอา
เอา
<laughs> ไม่เอาหัวงู
มันอาจจะสยองก็ได้คุณพ่อเพราะแม่ตัดหัวงูเลยนะคะ
ลองกินน้ำนี่น้ำอร่อยไหม
มาลองชิมน้ำอันนี้นมชมพูนะคะพี่
โอ้ยอร่อยเขากินแล้วเนี่ยว้า
ว้ายโอ้โหมียกหัวแยกหัวใส่น้ำอร่อยกว่าพี่
แต่ไม่กินหัวงูนะ
<laughs> คุณพ่อดูตางูสิ
แม่กินนี้ลองแม่กินแม่ลองกิน
อ่ะป้อนคุณแม่
เอาว่างแม่ดิ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะหัวงูอร่อยมากคุณพ่องูขาดน้องสุกัสบอกงูขาดนะคะคุณพ่อ
โอเคเดี๋ยวเราไป
คุณพ่อนมชมพูอร่อยมาก คือไม่หวานมากแล้วก็ไม่นี่มากคุณพ่อจะพอดีเลยอันนี้นะคะเราจะลองกินอันนี้ดูก่อนนะคะพี่ๆอันนี้มันคล้ายๆงูคุณพ่อแต่คุณแม่เลือกงูสีเหลืองนะ
อร่อยอร่อยฮะ อร่อยนะฮะ
นี่คุณพ่อดู นี่ ดูตางูก่อนนะคะพี่ๆน่ากลัวเปล่าคุณแม่ลองกินนะคะ อร่อยมาก ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาข้างในอีกโซนหนึ่งแล้วนะคุณพ่อเราก็เห็นงู
ใช่ ใช่
งูเห่ามากงูจงอาง
ใช่ตัวจงอางไปดูดิน้องกัส
งูจงอาง
เฮ้ย
คุณแม่ปล่อยเนาะ
เอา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 มันจะโดนล้ออ้อมทำไม จับได้ลูกจับได้
นี่
นี่โอ้ไม่กลัวด้วย
นี่ sample ก่อน sample ก่อนนะคะ
ไม่กลัวด้วย
นี่
ไหนจุ๊บงูที่จุ๊บงูที่โชว์จุ๊บงูโชว์จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
โชว์จับโชว์จับคุณพ่อโชว์จับ
จุ๊บจุ๊บเร็วเอามือลูบ
โอ้ ลูกเป็นแมวนะคะพี่ลูกเป็นแมวเลยค่ะ
ทำไงทำไง นี่น้องผมจะเอามือจับด้วยนะโอ้
ชอบ
ได้จับของจริงก็ชอบนะฮะ
คุณพ่อ
เอ้คุณแม่ก็โชว์นะนี่
แม่จับเราคุณพ่อ
คุณแม่โชว์
เอ้า
เอ้านั่งดูเลย
ขอนั่งดูเลย
เดี๋ยวโอ้ที่โชว์เนาะโชว์จับนะ
อ๋อโชว์ อันนี้คือโชว์จับเหมือนที่เขากำลังทำงูคุณพ่อ
ที่เขาโชว์เมื่อกี้เขาโชว์แบบยืนอุ้มงูไงเขาเดือ
น้องสกัดก็โชว์จับคองูนะคะพี่
ใช่ น้องกัสลองจุ๊บเร็วจุ๊บงู ไม่กล้า จับด้วย
ไม่มีกลัวนะคะพี่
โอ้เล่นใหญ่ โลกเป็นหมาเลย เดี๋ยวเราจะให้ไปจับของจริง
โอเคค่ะคุณพ่อเดี๋ยวเราให้น้องสกัดจับ
ของจริง
โซนของจริงนะคะแล้วต้องรอคิวก่อนนะคะคุณพ่อ อันนี้นะคะเป็นโซนงูนะคะเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคะ
นี่
เอาไว้จับ
เขาจะให้เราสัมผัสูงูนะอุ้ยดูสิน้องกัส
ที่ง นะคะ
งูตัวสีเหลือง
งูเหลือมทองหรือเปล่าคะ
ใช่อันนี้น้องจับได้ไหมครับ
จับได้ค่ะ
ว้าวมาแล้ว มาแล้วดูสิกล้าจับไหมคราวนี้ดูนะครับดูดิมันอยู่ในทรายเนี่ย งูนี่น่าจะชอบอยู่ในที่ทรายนะ
อ๋อทะเลทรายคุณพ่อ
มาแล้วมาแล้วดูสิ
อ้าว
อุ้ยเหมือนดินน้ำมันเลยอ่ะ
เบาๆนะเบาๆนะ
โอ้ยกล้าจับด้วยอ่ะ
ถ้าเขาหันหน้าไปอย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะ เขาดมกลิ่นเฉยๆอย่าจับหัวนะ ปล่อยอยู่นิ่งๆนะ อยู่นิ่งๆนะ
นี่
ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ไม่เป็นไร
เหมือนดินน้ำมันไหม
จับตรงนี้ได้จะ
ซูกัสเป็นไงบ้างจับตรงนี้ได้เบาๆลูกเบา
ใช้มือจับดูนะ
เขาขออันนี้เขาขอดมหน่อย
ๆอ๋อโอ้โหไม่กลัวเลยนะคุณพ่อดู
เขาขอดมเขาขอดม
คุณแม่กลัวแทนนะคะพี่ๆดูทางนี้ค่ะ
อันนี้ของจริงนะนิ่มไหมลูก นิ่มไหมนิ่มดูพ่อก็จับอย่างนี้ว้าว
ต้องสัมผัสเบาๆนะคะพี่ๆโอเคพอแล้วค่ะ
ค่อยๆนะ
โอ้
โอ้ดูสิน้องสกัดก้าด้วยอ่ะ
ไม่กลัวเลยนะคะพี่ๆงูทุกงูทุกงูนะคะ
ไปดูตัวอื่นบ้างเอาตัวอื่น
มาดูตอนนี้บ้างคุณพ่อ อยากลองให้พี่เขา คุณแม่กลัวนะคะ
ลองไหมลูกลองไหมอ่ะสักหน่อยหนึ่งเดียว
จับไปเลยลูก
<laughs> ทำไมนิ่งอ่ะ เป็นไงเป็นไงชอบไหมลูก
รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มันเหมือนรับส่งกันนะคะ
รับมอบเลย รับมอบงู
ไม่กลัวนะคะพี่
เป็นไงบ้างนิ่มไหมคะ
แต่ทำไมนิ่งอย่างนั้นล่ะลูก
นิ่มไหมคะ
นี่อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะลูกอ๋อทำไมงงไม่เคลื่อนไหวใช่ไหมลูก
แค่จับก็รู้
เดี๋ยวให้เขาไปพักได้ไหมคะ
ไปเขาไปพักก่อนนะลูก
ให้เขาไปนอนได้ไหม
พี่งูเหนื่อยแล้วนะ
ไปนอนกลางวันนะ
เอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย อันนี้งูอะไรคะพี่
อันนี้ corn snake ค่ะ
corn snake ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สุกัสจะลองสัมผัสดูนะคะเดี๋ยวคุณแม่กลัวนะคะ
โอ้ยตัวสีแดงเลย
ให้พี่ๆเขาเป็นคนช่วยดูแลน้องสุกัสนะคะพี่
มือของปลอมไหมลูกเหมือนยางเลยนะ กัดจับไหม กัด
ๆคล้องคอก็ได้ค่ะพี่เราคล้องคอ
จับเลย ว้าวแตะๆนะฮะแค่จะ
รูปๆหน่อยได้ไหม ถ้าพี่เอาใส่คอเราไหวไหมเอ่ย
อันนี้งูไม่มีพิษใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เอาคล้องคอเลยค่ะพี่
คอได้ไหม
ขออนุญาตนะคะ
เขาชอบพี่เมื่อกี้ก็งูหลาม
ว้าว
ตัวนี้หนักนิดนึง แต่ว่าตัวนี้อาจจะต้องช่วยพยุง
คุณแม่อยู่ตรงนี้นะคะพี่
ทำไมรู้สึกเหมือน
เอาสุกัสเอาสุกัสทางนี้
นิ่งเลยครับนิ่งเลยครับตอนนี้กำลังใช้สมาธิ โอ้
โอ้
จับหัวด้วยกล้าจับหัวด้วย
เอามือลองดีกว่าค่ะเอามือลองแบบนี้นะคะ
คุณแม่ตกใจลูก
จับเอามือจับนะโอ
โอเคตรงนั้นลูกตรงนั้นแหละโอเค
้ เก่งมากเลย
สุกัสมองคุณแม่สุกัสทางนี้
ทำไมตัวแข็งนะเราไม่ต้องทำตัวแข็ง นี่ อ๋อพี่งูก็หาที่ไปแล้วนะ มาละ มาละ
สุกัสนี่คุณแม่ทางนี้สุกัสสุกัสสุกัสจิ้งจกสุกัสจิ้งจก
เฮ้ยก็จะไปกำลูก
เอามือแบอย่างนี้นะคะ
<laughs> เดี๋ยวไปกำเดี๋ยวพี่ก็หายใจไม่ออกแต่งูตัวนี้เหมือนนิสัยดีนะ
งูเชื่องนะคะพี่
เย่เย่ด้วยโอ้โหเก่งมากเลย
และก็จบนะคะกับพาน้องซูกัสนะคะมาเที่ยวที่สยามเซอร์เพนทาเรียมนะคะมาดูคาเฟ่งูแล้วก็พิพิธภัณฑ์งูนะคะมีงูเยอะแยะให้น้องซูกัสแล้วก็คุณแม่นะคะจับเยอะแยะเลยแล้วก็ดูได้ด้วยนะคะสวยงามมากเลยถ้าพี่ชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องซูกัสด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย